แต่ก่อนกับเฮ็ดทำงานอยู่กรุงเทพเนาะคะ่ะเฮ็ดงานกรุงเทพเป็นสาวโรงงานก่อนนะคะแล้วก็ไปเป็นสร้างเสริมสวยอยู่สิปีแล้วก็ไปขายอาหารอีสานอยู่สิปีเนาะคะ่ะถือว่าประสบความสําเร็จอยู่นะคะในในระดับหนึ่งรายได้ก็สูงมือละสองพันห่าค่ะตรงค่ะแต่ว่ากับบอยังบอมแอนจากองค่ะอยากอยากจะผบฝันชีวิตกลับมาบานเฮาเลยเนาะเฮ็ดเฮ็ดแบบ เคยยไปศึกษาเนอะปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการต่างๆนะคะกับมากนะคะกะอยากเห็ดแล้วก็อยากเห็ดหายได้เลยเป็นคนแบบตั้งใจอะนะคะก็เลยกลับมากก็เลยอยากเฮ็ดหายได้กันเลยเปล่าภายใน3มปีก็ต้องเห็นผลนะก็เลยก็เลยล้วก็อยากอยากทำแบบพ่อหลวงเพิ่นนอกแบบว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ก็เลยเขามาเห็ดตรงนี้ค่ะท่านี้ในช่วงแรกเข้าวางแผนยังไงครับ วางแผนวางแผนนี่คือเป็นคนเป็นคนที่จะทําอะไรก็ต้องวางแผนไ้ก่อนเนาะต้องมีวางแผนมีระบบงานมีอะไรทุกอย่างนะคะตแต่ว่าแต่ตอนขายของก็มีการวางแผนเนาะกับมากะวางแผนว่าสิต้องมีรายได้หาร้อยบาทจังสิกับมายุบานหฮานะคะก็ได้จากยางพาราก่อนนะคะกับมากะเอาทุนจากรายได้วันละห้าร้อยมาทานะคะมาเหตุตรงนี้ก็วางแผน วางแผนคือพังฟ้ามีังเข้าก็ต้องวางแผนไว้ก่อนเนาะจะทําอะไรตรงไหนจะทําแบบไหนโครงการอะไรเข้ากับต้องเหตุแบบตามสาเหตุอินเรียต้องมีขั้นคูมน่มีอะารก็เริ่มเลยค่ะเริ่มก่อนที่จะมาลงมือเลยนะคะ,นะคะแล้วก็เขาคิดว่าบอยอยากเหตุบอ่บอปลูกพืชเชื่องเดียวแน่นอนมาทําเป็นไล่นาะสวนผสมนะคะต่อมาก็เป็นกเกษตรผสมผสานแล้วนกะ็กลายมาเป็นกเกษตรอินทรีย์ ตอนนี้กกลายเป็นท่องเที่ยวเนาะก็นักท่องเที่ยวมูพวกกักสินะคะเขามามาทายหรือมาเช็คอินนะคะที่สวนค่ะนี่ป้าหมอี่มีกิจกรรมอย่างไรกิจกรรมหลักๆเนาะค่ะกิจกรรมหลักๆก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะเป็นฐานเรียนรู้เป็นที่แหล่งศึกษาดูงานเป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยที่อุบลนะคะที่กลุ่ม เด็กทวิคะกลุ่มทวิศึกษานะคะของโรงเรียนบุญผลิกวิทยาคาตนะคะก็เป็นแหล่งฝึกงานนําเป็นแหล่งดูงานของเกษตรกรนะคะแล้วก็เป็นเครือข่ายของสพกรหลนะคะแล้วก็เป็นว่ายๆว่าเขาเปิดเปิดให้ทุกคนนะคะทุกทุกหน่วยงานทุกโรงเรียนนลสินะคะบอมเบนตะวะา้องบุญผลิกนะคะจากเครือข่ายกลุ่มพักอินทรี อำเภออื่นก็เข้ามากลุ่มข้าวอินทรีย์อำเภออื่นก็เข้ามาดูลผลผลิตจากฟารม์มผลผลิตจากฟาร์มถ้าถามว่าผลผลิตจากฟาร์มตอนนี้ฮาฟปูกทุกอย่างที่ฮาฟกินเนาะคะ่ะแล้วพอเหลือกินเราก็แบ่งขายตามที่ในหลวงราชการที่9เพิ่นส่งเบาะไว้นาะบอกไว้ซอนไว้นะคะก็เห็นไปตามนัน ก็คือทุกอย่างในฟาร์มก็เหลือกินก็คือขายตอนนี้มันก็จะเหลือเนาะมีพืชผักนะคะพืชผักนี่เป็นหลักเนาะส่วนส่วนเป็นยางพาราก็เป็นไรายได้ประจําอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสวนวายก็เริ่มขายนะคะแล้วก็พืชพืชผักมีใบหม่อนก็ขายนะคะทําเป็นผสมผสานขายได้หมดปลาล์มน้ํามันก็ขายค่ะค่ะผักเราก็จะขายในแนวของเราเนาะถ้าถ้าเข้ามาดูก็จะเห็นว่า นอ,อกจากนี้นะคะนอกจากเราจะจำหน่ายสินค้าเราจะทำการเกษตรอินทรีย์เราจะมีจุดเรียนรู้นะคะให้เกษตรกรได้เข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะการเลี้ยงหมอนนะคะการปลูกหมอนเลี้ยงไหมแล้วก็ยังมีการป,ร,ปมมรับปรุงบำรุงดินนะคะมีแปลงสมุนไพรให้เกษตรกรเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็เข้าไปเรียนรู้นะคะแล้วก็ยังมีการ ฝึกให้ทำการเกษตรนะคะก็มีการเด็กเข้าไปเรียนรู้อยู่ในนั้นนะคะมีนักศึกษาเข้าไปฝึกงานมีเกษตรกรนะคะเข้าไปอบรมเรียนรู้อยู่เป็นประจำที่ฟาร์มเราแล้วก็ฟาร์มเกษตรกรท่านอื่นแล้วก็ฟาออร์มของเครือข่ายนะคะในเรื่องของการทําเกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะคะเพราะว่าเราจะส่งเสริมให้เกษตรกรให้ชุมชนของเราเนี่ยเข้มแข็งในเรื่องเกษตรอินทรีย์ให้มากๆนะคะเราอยากจะพัฒนาให้เป็นเมืองอินทรีย์ เื่อความกินดีอยู่ดีของคนในชุมชนแล้วก็ความเข้มแข็งของคนในชุมชนในบ้านเกิดของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากอยากพัฒนาให้มากกว่านี้นะคะจากเดิมที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็อยากจะเพิ่มศักยภาพของกลุ่มขึ้นเรื่อยๆก็พยายามจะพัฒนาแล้วก็แบ่งปันให้กับคนในชุมชนได้เรียนรู้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของกลุ่มค่ะ